ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่หวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้วครับนะ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งทุกคลิปด้วยและก็ขอบคุณอย่างแรง สำหรับเจ้าของแนวทางที่แบ่งปัน แนวทางอย่างเร็วทันใจด้วยครับ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับ สิบหก ธันวาคม เราไปชมกันเลย เราไปชมกันเลยครับท่านผู้ชม เจ้านี้ครับ ใบนี้ก็เป็นแนวทางนบสบหน่วยบนสิบบน อดีตที่แล้วหกเก้าพันเก้า ในท่านใหม่นี้ครับเจ็ด เจ้าของแนวทางก็แบ่งปันแนวทางเจ็ดหนึ่งตัวเป็นแนวทางขอบคุณมาก ใบนี้สอนอ เจกเถียวชน เก้าศูนย์สามหนึ่ง เก้าศูนย์สามหนึ่ง เจกเถียวชนสอนอ สี่ตัว ไปต่อกันใบนี้ ใบนี้ก็แบ่งปันคู่สองตัวและก็สามตัว เจ้านี้ก็แบ่งปันสองสอง ศูนย์ศูนย์หกหกสองศูนย์หกศูนย์สองหกหนึ่ง ก็ขอบคุณมาก สำหรับแนวทาง ต่อไปเจ้านี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง บนหนึ่งสองห้าล่างศูนย์แปดเก้า ดับล่างสองดับบนแปดหลักร้อยขี้หนึ่งสามห้าเจ็ดเก้า คู่ทดเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดห้าหกหนึ่งหกสองหกห้า ไปต่อกันเจ้านี้ ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทางหกตัว สี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้า สี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้า แบ่งปันหกตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมาก ท่านผู้ชมก็ยินดีด้วยนะท่านใดที่สอบผ่านก็ยินดีด้วย ไปต่อกันใบนี้ครับ ใบนี้ส้ม แบ่งปัน หนึ่งกับสอง หนึ่งกับสอง แบ่งปันสองตัวเป็นแนวทาง ยังไงก็ขอขอบคุณมาก ไปต่อกันใบนี้ครับ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง สิบบน เจ็ดตัว อดีตที่แล้วผ่านเก้านะ แนวทางใหม่นี้ครับ หนึ่ง สอง สาม ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม ห้า หก เจ็ด แปด เจ็ดตัว เจ็ดตัวเป็นแนวทาง ต่อไปครับใบนี้ สุริยา แนวทางบลบนล่างแปดหนึ่งหนึ่งแปด แปดหนึ่งหนึ่งแปด สองคู่ ใบนี้ครับ ใบนี้ก็เป็นแนวทางเจ แบ่งปันล่าง ห้าหกเจ็ดแปด ห้าหก เจ็ดแปด สี่ตัว เป็นแนวทาง ชมต่อการเจ้านี้ Windy แนวทางสิบหน่วยล่าง แล้วก็ โชนนะท่านโชนเก้าสามนะ จับคู่สี่ สามสี่เก้า หกสามหกเก้า รวมสี่ชุดเป็นแนวทาง ต่อไปเจ้านี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง สิบหน่วยล่างสามสี่ห้าเก้าโชนสามเก้าจับคู่ จับคู่ สี่สามสี่เก้าหกสามหกเก้า สี่สามสี่เก้าหกสามหกเก้า ต่อไป ใบนี้ รสน ห้าแถวนะห้าแถวโชนนะ รูจีเล็กนากา ห้าแถวโชนสี่กับเจ็ด สี่กับเจ็ด ก็ขอบคุณมาก ขอบคุณแนวทางที่แบ่งปัน ไปต่อกันใบนี้ครับ บนล่างห้าตัว เจ้านี้ก็แบ่งปัน แปดเจ็ดสี่หนึ่งหก แปดเจ็ดสี่หนึ่งหก แบ่งปันห้าตัวเป็นแนวทาง ต่อไปครับเจ้านี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทางหลวงปู่ชายสอนอบนล่าง สองหกเจ็ด สองหกเจ็ด สามตัวแนวทางสอนอบนล่างสิบหน่วยบนล่าง ไปต่อกันใบนี้ครับ เจ้านี้ก็แบ่งปันแนวทาง หลัก ร้อยหกกับสอง คู่ห้าสองห้าเก้าห้าเจ็ดห้าหนึ่ง ห้าสี่หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดหนึ่งสองชุดสองห้าเก้าห้าหนึ่งเก้า หกห้าสองการหกหนึ่งเก้าหกเก้าสองหนึ่งเก้า สองเก้าชอบ ห้าสองห้าเก้าหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ด ใบนี้ปุ๊รินทร์แนวทางสอนอบนสุดที่สอง อดีตที่แล้วแปด เก้าศูนย์ก็ผ่านเก้านะอดีตที่แล้วก็ผ่านเก้า ในตอนใหม่นี้ครับ หกเจ็ดแปด หกเจ็ดแปด ในท่านใหม่นี้ก็แบ่งปันสามตัวหกเจ็ดแปด ไปต่อการใบนี้ ใบนี้ก็เป็นฐานล่าง สองตัววิ่ง สี่หก สี่หก อดีตที่แล้วครับเก้าหนึ่ง อดีตที่แล้วก็ครบนะท่านเก้าหนึ่ง สิบหน่วยล่างครบ ไปต่อกันใบนี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทางครบสอง ตัวหรือว่าสามตัว เจ้านี้ก็แบ่งปันหนึ่ง สอง สาม ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ห้า หก ศูนย์ หกตัว เป็นแนวทางครบบนสองตัวหรือว่าสามตัวเป็นแนวทาง ขอบคุณมากสำหรับข้อมูลที่แบ่งปันอย่างเร็วทันใจและก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยที่ติดตามเอ็กมินมาประจำครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน
ก็ประมาณนี้
ก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งทุกคลิปด้วยครับนะ และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทางที่แบ่งปันอย่างเร็วทันใจจริงๆ ท่านผู้ชมก็อย่าลืมนะท่านนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเป็นกำลังใจกำลังเจอให้เอ็กมินด้วยครับท่าน ก็ขอบคุณทุกแนวทางทุกกำลังใจ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับท่านเราก็เจอกันคลิปต่อไปครับท่าน